คน
แม่เข้ามาด้วย
แม่มาเดินวันนี้ไม่ได้ขายเลย
ไม่ได้ขายหยุดครับวันนี้ ยกทีสองใบพอลูก หนัก
เมื่อคืนนี้ตกไหมนครปฐม
ป้าสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้ะ
ตกแรงเลยค่ะ
ตกหนัก
แล้วโหเขายังชั่วนะ
ตกแรงเลย
มันร้อนจริงๆ2 คืนก่อนนะโอ้ยร้อนมาก ตอนนี้ก็เสาร์อาทิตย์เลย
อืม
อ๋อไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์ทำ2 วันเลย
ค่ะ วันนี้วันอะไรนะคะ
วันนี้พฤหัสก็ พรุ่งนี้สวนผึ้ง
แต่โนมายกนี่ที่ป้านะ
ฮะ
เดี๋ยวใส่ให้นี่เต็มก่อน
หนูยกเองค่ะ
ถ้ามาเอา เมื่อวานเนี่ยเหรอกว่าจะได้ของ2 ทุ่ม
เอาขึ้นเลย
จะได้สวยแบบนี้
ลากตะกร้าต้องออกมาก่อนข้างใน
ไป แก้วจอง วันนี้ลุงไปจองแล้วเมื่อวานป้าไปลงมาป้าไม่ไปพี่ไม่ให้ไปเอายาประจำ
โอ้ยกไหวเหรอ
4 เดือนนะหมอเอกใหญ่ไปให้แม่ ให้แม่ให้พ่อไปจองนะ70 กว่าแล้วนะต้องฉีดนะ
อ๋อ
วันนี้ลุงก็เลยต้องไปจองเขาบอกว่ามันได้อีกตัวหนึ่งอะซีโนแมกอะไรที่ว่าคนมีอายุใช้อ่ะไม่ใช่ของจีน
อ๋อ อ๋อ
หมอเขาบอก มันไม่ปลอดภัย
พร้อมอะไรเนี่ย
ตอนแรกป้าว่าจะไปเอกชนใช่ไหม 3,500 กับ 3,500 2 คน7
แล้วเห็นคนเขาไปฉีดเห็นข่าวตาย
มันก็มี
เลยป้า ถ้ามา
มันเช้านี่ก็มี
นี่เหรอ
นี่ เขาบอกว่าอายุมากแล้วอ่ะ ใช่ไหมว่าก็อย่างวัยรุ่นเนี่ยมันลงปอดเนี่ยมันก็น้อยแต่คนแก่เนี่ยมันปุ๊บปั๊บมันจะนี่มีโรคประจำตัวอย่างป้าอย่างลุงอย่างเงี้ยนะมันจะ
อืม
รักษาแล้วหมอวานก็บอกให้แม่ให้ป้าไปจองเดี๋ยวนี้เลยนะ
อืม
ป้าอายุเยอะแล้ว
แล้วป้าไปจองไหนก่อน
ลุงไปจองแล้วไปจองที่ประปาลุงเขาเป็นไอ้กรรมการอยู่ที่ โรงแล้วป้าจะลุงก็จะมีสิทธิ์ ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่
อืม
ก็ได้ฉีดก่อนเนี่ยนี่ฉีดมาแล้ว
อืม
ฉีดเมื่อวานนี้วันก่อนนั้น เพราะว่าเขาให้กรรมการก่อนไง
อ๋อ
แต่ไข้หวัดใหญ่ป้าฉีดทุกปี ลุงก็ไปจองไข้หวัดใหญ่แล้ว
ผมยังไม่ได้ไปจองเลย
ไปจองเอาไว้มันฉีดก็ได้ไม่ฉีดก็ได้เขาน่าจะเป็นเดือนไปจองซะ
เนาะ
ไม่เสียหายอ่ะ ดีกว่าเราไม่ได้จอง
ยกมาเลยลูก หนูค่อยมาใส่ยกก่อนลูก
เอาไว้อย่างนี้ลูกเออถูกต้องวางนะ กดไว้ตั้งเมื่อคืนแล้วนะแต่ ลองดิเอาเครื่องที่ได้กดเลย เกินไป
เดี๋ยวถึงตี 5ครับตื่นแล้ว
อ๋อ แล้วกลับมา
ปิดแรงๆปิดแรงๆเปิดใหม่
กลางวันกลับบ้านไหม
ไม่ได้กลับ
ขายเย็นๆเลย
ขาเย็นเลย
แล้ว เดี๋ยวนะป้าลองไปกดดูให้จีนก่อนเดี๋ยวกลัวผิด
บ๊ายบายกันลูก